พี่โอ่งออกไปเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่านักเตะต่างชาตินี่แหละบางผมใช้คำว่าบางคนแล้วกัน
อืม
คือด้วยความที่เขาเรียกอะไรอะถ้าพูดภาษาง่ายก็คือคุมไม่ได้ทุกคน
อืม
มันก็เลยยากหน่อยแล้วสไตล์พี่โอ่งอะพี่หนุ่มก็น่าจะรู้คือเขาก็เป็นคนไม่ใช่คนกระโชกโฮกฮากเขาเป็นคนพูดอะก็
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ค่อยๆบอกค่อยๆสอน
ใช่ครับ
อะไรเงี้ยซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าต่างชาติในทีมเนี่ยด้วยความที่มันเยอะอะมันจะแบบมันจะฟังไหม
อืม
แล้วต่างชาติการนะมันเป็น
ก็ไม่ค่อยดุด้วยอืม
ต่างชาติที่เป็นถือว่าเป็นซีใหญ่ถ้ามาอยู่บ้านเราอ่ะมันก็ระดับหนึ่งอะนะ
ใช่
ที่มาอยู่เงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะ
ครับ
มองกลับมาที่ เลเวลหลีกบ้านเราเท่าไหนเขาจะมองว่าโค้ชบ้านเราเนี่ย
เออ
ฝีมือเป็นยังไงอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าเขาจะ
ถูก
respect หรือเปล่า
คำเนี้ยผมพูดได้ปะล่ะว่านักเตะบางคนคือก็ไม่ได้แบบ
บางคนเนาะต้องใช้คำว่าบางคนอืม
บางคนใช้คำว่าบางคนเลยก็ไม่ได้บอกว่าอ๋อ
พูดได้มันเรื่องปกติ
ไม่
อืมอืม
บอลไทย
ได้ฟัง
ใช่ครับ
เราเจอ
พี่โอ่งขนาดนั้น
ใช่ครับ
ปัญหานี้มาเป็น10
เออ
ปีแล้วมันไม่ใช่แค่เกิดที่ไทยมันเกิดทั่วโลก
ผมว่ามันมีทุกทีมแหละครับมันมี
<laughs> มันเกิดทั่ว
อืม
ทุกทีมครับ
โลก
ใช่ครับ
ไม่ได้ฟังพี่โอ่งขนาดนั้นแต่รู้ว่าสิ่งที่ผมแปลกใจและเซอร์ไพรส์ที่สุดคืออะไรวะ
ใช่ครับ
คนที่มืออาชีพที่สุดเลยนะฟังพี่โอ่งพี่โอ่งบอกอะไรทำนะทาวเซ่น
อืม
อืม
อดอททาวเซ่นนี่คือโอ้โหมืออาชีพมากบอกอะไรก็ทำแล้วก็เหมือนเป็นศูนย์รวมจิตใจของทีมเลยตอนเนี้ย
เขา มันก็ปฏิเสธไม่ได้นะคนที่เคยติดทีมชาติอังกฤษแล้วอยู่ทีมระดับ
ดูดิ อืม
top top ของพรีเมียร์ลีกใช่ไหม
ใช่
ใช่
เขาเป็นมืออาชีพขนาดไหนใช่ไหม
ใช่